สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดบ้านชื่นนะคะ
Your destination.
วันนี้นะคะ
แต่น้ำ
เราพาน้องนายมาเที่ยวทะเลครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ไม่รู้สะอาดเปล่า ไหนวะ ฮะ
พาหลานชายมาเที่ยวแต่หลับไปแล้ว ไม่แล้วมันตอนน้ำลงอะ
ตอนนั้นเขาทำความสะอาดแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
ถึงแล้วตอนนี้แหละ นายนั่งที่ไหนดูหน่อยสิ นั่งลงครับเนี่ยนั่งกับพื้น
เออ
My daddy enjoy eating.
Your destination.
วันนี้นะคะ
แต่น้ำ
เราพาน้องนายมาเที่ยวทะเลครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ไม่รู้สะอาดเปล่า อันไหนวะ ฮะ
You have arrived.
อ้าวเขาปิดแล้วเนี่ยนั่นน่ะ ไอ้ที่เที่ยวเขาปิด ตรงไป
ไม่ได้ให้ลงทะเลนะ
อืม นี่เขาปิดแล้ว สวนอาหารนะ
ลองดู ไหนสวนอาหารปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดบ้านชื่นนะคะ
Turn right.
เฮ้ยมีโลมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
พาหลานชายมาเที่ยวแต่หลับไปแล้ว
In 500 meters, continue straight.
ข้างหน้าคือหาดบานชื่นแล้วนะคะ
I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
เดี๋ยวมีเสื้อผ้ามา
นายนั่งให้นายดูหน่อยสิ
เออ
ร้อนไง
นั่งไง
อืม
ค่ะ
ไปนี่เลย เชฟชี่เลย
พี่ นั่งลงครับเนี่ยนั่งกับพื้น ทะเล
กินป่ะเอาไหม
น้ำขึ้นอ่ะเดินน่าจะเป็นเพราะแบบน้ำท่วมแล้วมันเพิ่งแบบระบายลงทะเลอ่ะ หาดหายหมดเลย
เออ แอนหลาน
ทำไมอ่ะ
รู้ว่า
เอาจานมาให้เหรอ เอาไว้บนนี้แหละครับนายเอาไว้บนนี้แหละครับ
อืม วางนี่วางนี่วางนี่วางแล้วตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ เออนี่ นี่ อ่ะ เอาจานเอาช้อนวางเอาช้อนวาง เอาช้อนวาง ไม่ใช่อันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะวาง วาง
ตอนนี้คือเราอยู่
เอออย่างนี้อย่างนี้
คล้ายๆแบบบ้านสองชั้น
อย่างนี้ อันนี้อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
<laughs>
เอ้ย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 มานี่อ่ะกินอ่ะ
ไปไหนไม่เอา ไปนั่งกับตานั่งกับตา
อ่ะ นาย
มานี่มา
เอาป่ะ
นี่นี่นี่นั่งนี่ อ่ะนั่งข้างแม่นี่มา มาเร็วมานั่งข้างแม่นี่นั่งนี่
เอาป่ะ
ฝึกใส่น้ำแข็งไงครับอ่ะลองฝึกใส่
เออใส่ใส่เออเออเอ้ย อ่ะใส่ ใส่อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
สนุก ใส่ลงไป
ใส่ไปดิใส่แก้วไปใส่อีก อ่ะคีบคีบ
นี่คีบอย่างนี้คีบอย่างนี้นะแอนสอนมา ใช่
เออเออเอาแก้วมาแก้วใหม่แก้วใหม่อันนี้ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่
เออ
อ่ะใส่นี่ใหม่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเทเอง
นี่อะ วางแก้วไว้วางแก้วไว้เดี๋ยวแก้วแตกวางไว้แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งใช่
เออ
อันนี้อ่ะโอเคนิบเข้าไปเลย ยึบ เก่งมาก
เขาไม่ค่อยอร่อยป่ะ รสชาติแบบนี้ไม่ค่อยดี ไปกิน
นายแอนนั่งเอง
ไปใส่เสื้อก่อน
โอ้โหเสื้อเท่ชอบ
มี
โอ้ยมัน
เท่
ข้าวผัดมีส้มตำฮะ
190 อยู่แล้วนี่เธอ
เออ
มัน190อยู่แล้วราคามันติดไว้
อ๋ออ๋อ
เท่าไหร่
190
น่าสั่งข้าวผัด
มันติดราคาไว้190
น่ากินได้
มันลดไม่ได้กว่านี้มันไม่มีเศษจะให้ลดยังไงล่ะ
ก็ไม่ลด10 บาทใช่ไหม
อ่ะแล้วแต่180 ก็ได้
พี่โอดูนายกำลังฝึกใส่น้ำแข็ง
อะไรอ่ะ
ถุงมือลูกค้าต่อ มาใส่กางเกงป่ะลูก
อ๋อ ก็10 บาทแล้ว20 บาทได้ถุงมือ
ใส่กางเกงถุงมือ180
ผิวเหมือนกันเลย
ตักซื้อตักซื้อตักใส่ไอ้ยตักใส่ไป
ผิวพี่โอกับนาย
เออเอาใหม่ปะ
ใส่ไปลูก
เช็ดให้นายด้วยเฮียเอาน้ำมา โอ้โห
ใส่เลยลูกใส่ดีๆ
น้องนี่ขยันใส่น้ำแข็งมากนะคะน้องนาย
เออเออ
ขยันใส่สุดๆ
เด็กเสิร์ฟมาใหม่
<laughs>
เด็กเสิร์ฟใหม่
เก่งมากลูก
เด็กเสิร์ฟเด็ก
โอ้
เช็ดไว้
เสิร์ฟ
อนาคตเป็นบ่อยเหรอ
เช็ดไว้
ฮะ
ไปยัง
เป็นผู้จัดการบ่อย ทำเล่นไปผู้จัดการเงินเดือนแพงนะเดี๋ยวนี้
ดูเมนู
ใส่นี่แล้วนั่งไปลูกใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วยลูก
มาค่ะเดี๋ยวพี่แล้ว
อันนี้ไม่มีลูกใส่นี่ไป
อ้าวน้ำนาย
ชิม
อืม
ตักใส่นี่ลูกใส่
ป๋าว่าไง
อืม อืม
อร่อย
ได้
ลมก็เย็นมากเลยค่ะ
ได้ไหมมาป้าตักให้ปะ
หนูบอกแล้วเขาทำอร่อยร้านนะ
มาแล้วใช่ไหม
นั่งอี
แม่มานั่งกับแม่เดี๋ยวเขาขอเมนูด้วย ข้าวไหมเอากินข้าว
นี
เฮ้ย่ข้าวผัดนายมาแล้ว
นี่
ข้าวผัดนายมาแล้วเฮียรับจากน้องปะ ไปนั่งต้องหันมาทางนี้นี่นายมานั่ง
ร้อนเนี่ย ร้อนนะ
ข้าวผัดเป็นไงป๋า
วัน
อ๋อ
ก็ใช้ได้
คอย
แปลกๆดี
ใช่ไหม
ซัดนะ
แปลกๆดี รสชาติ
นั่งนี้แหละนั่งข้างกับป๊าเนี่ยเออนั่งเลยลูก
แปลกๆ
นั่งข้างกับป๊าน่ะ
อืม
ป๊าบังลมฮะ
อืม
เอาน้ำปลาเนี่ยป๊า
โอ้เก้า
แก้วไปเลย
ใหญ่มาก
นายครับนายปลาอร่อยลูก กัด
อืมโอ้อร่อย มีกลางว่ะ
อืม
เออ
ในเมนูเขียนว่าปลานะปลาทอดน้ำปลาใช่ไหม
ปลาทอดน้ำปลา ปลาทอดราดน้ำปลา แต่แม่ปลาเหรอ
ตัวเขาใหญ่
อืม
คือไปกันอย่างนั้นแหละ
อืม
มีหาดส่วนตัว
ปลาชิม
อืม ต้องไปแบบที่เป็นรีสอร์ทอะป๊ามันจะมีหาดส่วนตัว
อร่อยไหมชิมปลา
หมูสั่งข้าวเปล่าเลย
My daddy enjoy eating <laughs> อร่อยปะ
ถ่าย รูป
อร่อย อร่อยทุกเมนูแหละร้านอะ
เนี่ยนั่งดูเฉยๆดีกว่า แม่ไม่อยากให้
ป๋าชิมไหมป๋าชิม
ไหน
ไก่ทอด
นี่ไง
ยังไม่ได้คุย
เป็นไง อร่อย
เค็มไปหน่อย
ก็มันคือไก่ทอดเค็มอ่ะ ก็ต้องเค็ม Enjoy eating มาก my sister
จะไม่ได้กินข้าวเช้า
เหรอ ตายแล้ว
ทั้งพี่ยังน้องเลยนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่หมวกนั้นของนายหรอ หมวกทะเลอ่ะ
ตอนนี้
ไปละไปเดินชมวิวทะเล
โอ้โหใส่แล้ว เหมือนลูกทหารว่ะ
อิ่มไหมป๊า
อิ่มดิ
เอาแอนมากินมา อุ้ย
นายตดปะเนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> เสียงตด
ได้ โอ้ เออ ไอ้ตรง
พื้นที่ห้ามเข้าไม่ใช่เหรอป๊าอันเนี้ยไม่ได้ ป๊าจับมือนายไว้แล้วป๊าเดินด้านซ้าย เออไปเลยป๊า นายแอนถ่ายคลิปให้แอนครับ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เดินไปเดินไปแล้วแอนตามไปครับ พี่โอมาจูงมือนายหนูถ่ายคลิปให้แล้วหนูถ่ายรูปให้ ไปจูงมือแม่เร็วเดี๋ยวนายแอนถ่ายรูปให้
มาแล้วมาแล้ว
เออ ว้า เดินมา
แอนไปไกลๆกับแม่เดี๋ยวแอนตามไป ระวังล้มนะ
เดินมาเลย
แอนระวังล้มนะแอนอ่ะ
พอแล้วมั้ง เดินกลับเดินกลับเดินกลับป่ะ เดินมาเดินมาเดินมาอยู่เดินตรงนั้นนั่นแหละ
รองเท้าไม่ได้ขัดต้องทรายมันหนัก อ้าวเหรอ กับกางเกงอะนะ
นายชอบดู
มันร้องกลับบ้าน